สวัสดีค่ะ พบกับทางช่อง Maitao อีกเช่นเคยนะคะ ยังคงติดตามในเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของทางรัฐบาลอยู่นะคะ วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีพาดหัวข่าวจากฐานเศรษฐกิจค่ะ ส่งสัญญาณปรับเกณฑ์แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไม่แจกคนรวย นายกเศรษฐาส่งสัญญาณถอย เงื่อนไขนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ท ไม่แจกคนรวย วงในรับ รัฐบาลหาทางออก เล็งพิจารณาฐานภาษี และฐานเงินฝาก ก่อนกำหนดนิยามคนรวย ไม่ได้ร่วมโครงการ ข่าวนี้เป็นข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เศรษฐาทวีสินนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดเผยในงานนะคะ ที่เรียกว่างานสุดยอด ซี อี โอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ได้พูดถึงนโยบายการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ทนะคะ ว่าทางรัฐบาลพร้อมปรับเงื่อนไขโครงการ โดยเฉพาะการแจกเงินให้กับกลุ่มคนรวย ซึ่งจะต้องอธิบายให้ชัดเจนว่ามีเหตุผลอย่างไรถึงไม่ต้องการแจกให้กับคนกลุ่มนี้ ซึ่งท่านนายกนะคะ ท่านก็ได้กล่าวว่าจะใช้เงินในโครงการ ห้าจุดสี่ แสนล้านบาทนะคะ เป็นการจ่ายครั้งเดียวค่ะ และตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ อาจจะลดลงมา ถ้าเกิดใครสามารถอธิบายได้ว่าคนรวยไม่ควรได้ ใครคือคนรวย จะวัดด้วยความมั่งคั่งหรือรายได้ แล้วจะตัดตรงไหนรัฐบาลยินดีรับฟัง พร้อมยอมรับคำแนะนำและคำติชม อันนี้คือคำพูดของท่านนายกนะคะ ท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็ได้กล่าวว่าที่ผ่านมามีคำแนะนำจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการปรับเงื่อนไขของโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ โดยเสนอว่าอยากจะให้รัฐบาลทบทวนการแจกเงินดิจิทัลแบบเจาะจงมากขึ้น โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทีมงานก็ได้หารือกับท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วว่าจะหาวิธีปรับปรุงเงื่อนไขโดยเฉพาะคำว่า คนรวยที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนในกรณีที่มีบางหน่วยงานนะคะ มีข้อเสนอว่าอยากให้รัฐบาลแบ่งจ่ายเงินเป็นงวดๆ จะอยู่ในขอบเขตของการปรับปรุงเงื่อนไขหรือไม่ ท่านนายกก็ยอมรับว่าได้พิจารณาแล้ว คิดว่าไม่เอาด้วยนะคะ และยังยืนยันว่าจะจ่ายเงินครั้งเดียว ส่วนเงื่อนไขบางอย่างอย่างเช่นการปรับรัศมีการใช้เงินดิจิทัลจาก สี่ กิโลเมตรเป็นอำเภอนั้นกำลังพิจารณาอยู่ แต่ก็ไม่อยากให้แลกเงินสดมาใช้ในเมืองใหญ่ๆ เพราะรัฐบาลต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจลงไปในพื้นที่นะคะ และเรื่องที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าอาจจะมีการเลื่อนแจกเงินดิจิทัลนะคะ จากกำหนดเดิม คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกไปนะคะ ท่านนายกก็ได้ยืนยันว่าเรื่องนี้กำลังพิจารณาอยู่ ส่วนจะทันไตรมาสแรกของปี หกเจ็ด หรือไม่นั้นนะคะ ทางรัฐบาลก็จะพยายามให้เร็วที่สุด แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะคะ ก็ได้กล่าวกับทางฐานเศรษฐกิจนะคะ ในเรื่องของการปรับเงื่อนไขรายละเอียดของนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะคะ ขณะนี้ทางอนุกรรมการนะคะ ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเป็นประธาน ก็กำลังพิจารณาแนวทางต่างๆ หลายทางเลือก โดยเฉพาะการกำหนดเงื่อนไขที่ระบุว่าคนรวยเป็นอย่างไรนะคะ ก็เบื้องต้นได้มีการพิจารณาข้อเสนอต่างๆ อย่างเช่น พิจารณาจากฐานภาษี หรือการพิจารณาจากฐานเงินฝาก รวมไปถึงแนวทางอื่นๆ ก่อนจะพิจารณาว่าการแจกเงินดิจิทัลครั้งนี้นะคะ จะมีความเหมาะสมหรือไม่หากนำหลักฐานต่างๆ เหล่านี้มาใช้จริง ซึ่งเมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะคะ ก็จะนำมาหารือในคณะอนุกรรมการต่อไปนะคะสำหรับการประชุมคณะอนุกรรมการครั้งต่อไปนะคะ ยังไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะประชุมเมื่อใดนะคะ ซึ่งท่านนายกนะคะ ก็ได้ให้เป็นหน้าที่ของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ จะเป็นผู้พิจารณาวันเวลาอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากการติดตามข่าวนะคะ เรื่องเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่ทางรัฐบาลจะแจกนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ท่านนายกนะคะ ก็จะเริ่มโอนอ่อนนะคะ เพราะว่ามีเสียงคัดค้านหรือมีข้อเสนอแนะนะคะ จากที่เมื่อก่อนนะคะ ท่านได้ประกาศยืนยันว่าจะแจกให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีทุกคนนะคะ ก็อาจจะตัดทอนกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มคนรวยนะคะ โดยตอนนี้ก็กำลังหานิยามของคำว่าคนรวยนะคะ ว่าจะเอาอะไรมาวัดนะคะ ว่ากลุ่มไหนเป็นคนรวย อาจจะเป็นในเรื่องของฐานภาษีหรือ เรื่องของฐานเงินในบัญชีนะคะ หรือเงินฝากในบัญชีนั่นเองนะคะ ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่ากลุ่มไหนนะคะ ที่เรียกว่าคนรวยนะคะ และว่าจะแจกกับทุกคนหรือไม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามให้กำลังใจกันมาทุกคลิปนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่เป็นประโยชน์นะคะ ทาง Maitao Channel นะคะ ก็จะนำมาเสนอกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ